โทรทัศน์ LED 32นิ้วจอมือดสิเสียบปักให้เบิง LED ซัมซุงไฟเข่าอยู่ทงประสมไฟกระพริบเจ้ากระพะริบละจอมือด แต่ว่าเบื้องด้วยตานี่เห็นเพราะลางๆอยู่ใดอันนี้มันรุ่นมันแล้วไข่ก่อไข่มาเบื้องเลยสีไข่มากวดเบื้องว่าว่านะมันมีไฟไปเลี้ยงดอก LED บ่ถ้ามีก็แสดงว่าดอก LED ขาด ถ้าหากว่าบ่มีไฟไปเลี่ยงโดย led ก็แม่นแผ่นพักไฟนี่เพลแล้วหาบอลตั้งมิเตอร์ยากตั้งมันพันเเีเงไปเงียงมาห้องไว้ซะ หลังจากห้องมิเตอร์แล้วก็เสียบปลั๊กเลยชีวัดไฟเอาเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กก่อได้ไฟไฟมันกำลังบูตขึ้น วูดขึ้น,นเรื่อยๆได้ร้อยสาโวนแบบนี้มันดอก LED ขาดแน่นอนวัดทีอนโนนี่มูฮูเรื่องเลยวัดเบิบ้งว่ามันมีไฟ12โวลต์บ่มีมีไฟ12โวลต์จุดนี้ก็แมนไฟไปเลี่ยง LED ขึ้นกันมันจะต่อกับคอนเดนเซอร์ เป็นจุดเดียวกันอันนี้แม่นไฟเปรี่ยงสุดไฟเลี่ยงมึงไฟกลับมาไฟกลับมาบูมีเลยตัวนี้มันกลางเครื่องได้ร้อยร้อยกับสองวนแสดงว่าดวง l ดีขาดแน่นอน ลค่อยกาสีแก้เบ่งจอเลยทำรีดก็ถอดลำโพงไปเมียนสะก่อนแก้จอนี่ต้องได้นำมาระวัง ต้องเล็ค่อยๆยิ่งตอนยกจอนี่แห่งต้องระวังถ้าหากว่ายกแหงนี่ใส่เพชจอขาดนี่ยุ่งงหญ่เลยถี่ว่างงานเข่าระวังบ่ให้เกาะไ่ให้แผงที่บาเกาะ ยล้เป็นยันแต่วมันเ,เป็นสองสั้นมันมีขอบกั้นอีกสั้นหนึ่ง สั้นนี้เป็นสั้นแผ่นกระจายแสงมีเทปกาวติดคางเนี่ยหลังจากยกขึ้นมาก็เห็นว่ามีดอก LED หลายดอกเลยบางดอกมันกนระลุดออก รุดออกสองอันอันนี้ก็ลรูดทีก่กันกาวมันเสียคุณ แผงอวีดีรุ่นนี้ม,นมันงอเนาะเบ่งวามีจากดอกห้าหกเจแปดเก้านี่เก้าดอกสีบานเบืองว่ามันมีดอกเดีคขาดแต่ว่าสิถอดใส่จาอกก่อนบ่ให้มันต่อก็แผ่วงจร ใส่แข่งเทเลอดเท็ดใส่แข่งเทเลอดเท็เทดเบิง ดอกทางกลางดอกทางกลางบโบหงหมายไว้ปิดออกเลยส้นแผงแผงตัวนี้มีบโบหงทประสมบโบหงวัดเบิ้องปเทศละดอกว่าด,ดอกโดยขาดสองดอกนี้บกขาดดอกที่สามบกขาด ดอกที่สี่ดอกที่สี่ค่ะทันผสมถ้ามันขาดแบบนี้นี่ค่อจะเปลี่ยนมดสูดดอกเลยถ้าหากว่ามันขาดดอกเดียยนี่ค่อก็จะเปลี่ยนแต่ดอกเดียวแต่ว่าขาดหลายดอกนี่มันจะเปลี่ยนมดทุกดอกเลยคิดว่าสีหม,มายไ,ไว้ก่อนไปซอกฟืดมาหมายไว้ก่อนมือเดียว หมยบอลดอกเอวดีอยู่ว่ามันอยู่บอนใดแล้วก็หมยแล้วละถ้าหากว่าแก้เลยโดยที่บมหมายนี่เวลาเอาดอกไม้มาใส่เขาจะบห้ว่ามันอยู่ยานใดแท้สิเกเอาแผงเก่าออก ด้วยไ่คีมนีบบวัวไซคีมนีบนีบนบ่แกบอ,อกว่ามันแข็งไรแกออกแล้วล่ะแล้วก็แผ่นกระจายแสงมาวางใส่วางใส่เพ่าะจะหมายบนดอก LED ว่ามันอยู่ทรงเดแท แล้วก็สิใส่เฟรใหม่จำไว้เวลาเาอาดอกอะไรมันใส่เขาก็วางใส่ตามที่ที่หมายไว้นี่ทหมาให้มันเคร่งๆให้มันสื่อ ดอออะไรที่ค่อยเสียมาเปลี่ยนใส่รุ่นนี้ค่อนข้างจะดีดอออะไรรุ่นนี้เพราะว่ามันเป็นแผงเล็กแผงโลหะแผงระบายความห้อนมันเป็นโลหะมันจะมะห,ห้อนแหงแล้วมันกะทนทานค่อยใส่มาหลายหนแล้วไม่เห็นเครื่องเดตีก็มาจากเถื่อ จะต้องใส่สามทงทงและเจ็ดอันมันจะต่อกันไม้ย้าเป็นเครือแบบน,นี้แล้วก็มัาบีออก เป็นดอกสามโวลหนึ่งวัตต์้ฟกระสิติดเลยเริ่มจากแถวทางเทงพยายามติดเห็นมันซื้อเห็นมันเคืองบอลหมาย ตอนนี้ติดแล้วล่ะตอนที่คอยติดคอยกาม้มาสังเกตเบื้องว่าอันสุดท้ายของของแต่และแผ่นที่คอยอม้านั้นมันจะมีมันจะมีบอให้ตัดเห็นบ่ามีหอยมีตัดข้อกามีตัดไว้ถ้าหากว่าเหาสิต่อตดอก LED ดีบอลน,นี้นบอลขยอยต่อ สิเอามาให้เบิ่งใกล้ๆเห็นบ้าบอลต่อใส้มีคตเตอร์ปาดบอลห้อยมิตาถ่นออกแล้วก็จอดต่อใส่เลยอันนี้แผงเก่ามันไปหาซอกซื้อเนวนี้บ่มี กอเคยไปซอกซื้อหลายเทียรแล้วโบมีแล้วก็สิมะาทดสอบให้เบงว่ามันหงบ่ะชี่เสียบปลากลเลยนะี่อาเสียบเสียบก็บหงทันทีเลยมีสองจังหวะท่านผสมชงหงจังหวะที่หนึ่งแล้วยังมีหงจังหวะที่สองอีกเออ อหอมอนละค่อยทอดปักเสียบแล้วค่อยกาประกอบขั้นตอนที่ประกอบนี่ก็ต้องได้ พิธีพิถันคือกันคือกันครับตอนมากเลยเพราะว่าถ้าบกคอยหรือว่าบรมันระวังนี่มันจะเห็ุให้จอแตกสนั้นแล้วต้องได้ค่อยๆประกอบจอก็เป็นจอสองสั้น ตัวนี้มันจอสั้นนอกต้องได้คอยวางแล้วก็ซีเสียบปั๊กเปิดเบ่งเสียบปั๊กแล้วมันก็หุ่งสวยงามเลยเมิดสนสวยงามขึ้นมาว่าวมีสัญญาณ แล้วก็สีประกอบเลยหลังจากประกอบแล้วค่อยกับสีมาวัดแห้งดันไฟที่ว่าไปเลี้ยงดอง LED ว่าตอนนี้มันได้เท่ารดตอนที่มันเฮ็ดเวียกมันจะได้ไฟจากโวน แล้วไฟย้อนกลับมันจะได้จากวนสีบาดให้เบิ่งเสียบปักดอกแอรดีห่องละ้ะ ก็ได้อยู่92โวลต์อันนี้มันไฟไปเลร่งงดอก LED ตอนที่มีโหลดไฟย้อนกลับได้30โวลต์สาโวลต์เนาะแล้วก็4ประกอบเลย หลังจากประกอบแล้วกว็ต่อสัญญาณภาพใส่กลอนวาภาพสวยงามแจ้งดี่เท่านี้ด้ยวยท่านผู้ชม